พระธรรม2ซามูเอล ก่อนอื่นให้คุณดูวิดีโอพระธรรม1ซามูเอลที่แนะนำเราถึงตัวละครหลัก3ตัวคือซามูเอล ซาอูล และดาวิด รวมทั้งดูรูปแบบการเขียนที่เริ่มต้นด้วยการแนะนำให้เรารู้จักกับซามูเอล และจากนั้นก็เล่าเรื่องการขึ้นสู่อำนาจและการล้มลงของกษัตริย์ซาอูล เปรียบเทียบกับการขึ้นสู่อำนาจของกษัตริย์ดาวิด พระธรรม2ซามูเอลเล่าเรื่องราวของดาวิดกษัตริย์แห่งอิสราเอลโดยแบ่งเป็น2ช่วง คือช่วงฤดูแห่งความสำเร็จและพระพรตามมาด้วยการตกต่ำอย่างรุนแรงด้านศีลธรรมและผลลัพธ์อันน่าเศร้า และพระธรรมเล่มนั้นก็จบลงด้วยบทสรุปที่สะท้อนถึงเรื่องดีและร้ายในชีวิตของดาวิดพร้อมสร้างความหวังว่าจะมีกษัตริย์ผู้มาจากเชื้อสายของเขาในอนาคต พระธรรม2ซามูเอลเริ่มต้นหลังจากความตายของซาอูล แล้วดาวิดก็ทำให้ทุกคนประหลาดใจด้วยการแต่งบทกลอนซึ่งคร่ำครวญถึงความตายของคนที่พยายามจะฆ่าเขา นี่เป็นอีกครั้งที่ผู้เขียนแสดงให้เราเห็นถึงความถ่อมใจและความรักของดาวิด เขาเป็นชายที่คร่ำครวญให้แก่ผู้ตายแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นศัตรูของเขาก็ตาม หลังจากนี้ดาวิดก็พบกับช่วงเวลาแห่งความสำเร็จและพระพรของพระเจ้า เผ่าต่างๆทั้งหมดของอิสราเอลก็เข้ามาหาดาวิดและขอให้เขารวบรวมทุกๆเผ่าเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันและปกครองในฐานะกษัตริย์ จากนั้นงานชิ้นแรกที่ดาวิดทำในฐานะกษัตริย์ก็คือการพิชิตนครเยรูซาเล็มและตั้งเมืองนั้นขึ้นให้เป็นเมืองหลวงของอิสราเอลและตั้งชื่อให้ใหม่ว่าซีโยนแล้วหลังจากนั้นดาวิดก็ชนะสงครามอีกมากมายทำให้อาณาเขตของอิสราเอลขยายกว้างออกไปทีนี้หลังจากทำให้เยรูซาเล็มกลายมาเป็นเมืองหลวงทางการเมืองของอิสราเอลแล้วเขาก็อยากให้เมืองนี้เป็นเมืองหลวงด้านศาสนาด้วยเขาจึงเอาหีบพันธสัญญามาไว้ในเมืองนี้และในพระธรรม2ซามูเอลบทที่7เขาก็บอกกับพระเจ้าว่าตอนนี้อิสราเอลมีบ้านถาวรแล้วและเขาก็คิดว่าการทรงสถิตของพระเจ้าก็ควรจะมีที่อยู่อันถาวรด้วยเช่นกันเขาจึงถามว่าเขาสามารถจะสร้างพระวิหารให้กับพระเจ้าของอิสราเอลได้หรือไม่แต่พระเจ้าตอบกับดาวิดว่าขอบคุณมากที่คิดแบบนั้นแต่อันที่จริงแล้วเราต่างหากที่จะสร้างบ้านและสร้างวงวานให้กับเจ้าพระธรรม2ซามูเอลบทที่7นี้เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของพระคัมภีร์เพราะว่าตรงนี้พระเจ้าสัญญากับดาวิดว่าเชื้อสายของเขาจะได้เป็นกษัตริย์ในอนาคตผู้สร้างพระวิหารของพระเจ้าบนโลกนี้และตั้งอาณาจักรนิรันดร์ขึ้นนี่คือพระสัญญาที่พระเจ้าทำกับดาวิดถึงพระเมสสิยาพระสัญญานี้ถูกนำมาขยายความในพระธรรมสดุดีรวมทั้งในพระธรรมเล่มต่างๆในหมวดผู้เผยพระวจนะด้วยและกษัตริย์องค์นี้เองที่เชื่อมโยงกลับไปถึงพระสัญญาที่พระเจ้าทำกับอับราฮัม อาณาจักรพระเมสสิยาในอนาคตจะเป็นวิธีที่พระเจ้านำเอาพระพรของพระองค์ไปยังบรรดาประชาชาติ แต่ท่ามกลางพระพรมากมายของพระเจ้านี่เองก็เกิดเรื่องเลวร้ายอย่างถึงที่สุดขึ้นดาวิดทำผิดพลาดร้ายแรงแต่ไม่ได้ทำให้เขาถึงตายคนที่ตายกลับเป็นชายที่ชื่ออูริยาหนึ่งในขุนพลของดาวิดเริ่มจากการที่ดาวิดที่อยู่บนดาดฟ้าของเขามองลงมาเห็นภรรยาของอูริยาชื่อว่านางบัตเชบากำลังอาบน้ำอยู่ดาวิดก็เข้าไปหานางนอนกับนางและทำให้เธอท้องแต่หลังจากนั้นเขาก็พยายามปกปิดเรื่องนี้โดยการสั่งให้อูริยาถูกฆ่าตายแล้วก็แต่งงานกับเธอ เป็นเรื่องที่เลวร้ายสุดๆ เมื่อดาวิดถูกนาธานผู้เผยพระวจนะเข้ามาเผชิญหน้าเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้ เขาก็ยอมรับในสิ่งที่ตนเองทำลงไปในทันที เขาเสียใจ กลับใจ และขอให้พระเจ้ายกโทษให้ และพระเจ้าก็ยกโทษให้เขาจริงๆ แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ลบผลลัพธ์จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของดาวิดออกไป ผลลัพธ์จากการกระทำอันเลวร้ายของดาวิดคือครอบครัวและอาณาจักรของเขาจะแตกสลาย และเรื่องนี้เองทำให้เนื้อหาส่วนนี้เป็นเรื่องเศร้า คล้ายกันกับการล้มลงของซาอูล ลูกๆของดาวิดเริ่มทำผิดพลาดในแบบเดียวกับเขา แต่ร้ายแรงยิ่งกว่า อัมโนนขืนใจน้องสาวของตนคือทามา แล้วจากนั้นพี่ชายของพวกเขาคืออับซาโลมก็รู้เรื่องนี้แล้วเข้าไปสังหารอัมโนน หลังจากนั้นอับซาโลมก็วางแผนลับจะขับพ่อของตนเองคือดาวิดลงจากบัลลังก์และเขาก็ก่อกบฏอย่างเต็มรูปแบบ และนี่เองก็เป็นครั้งที่สองที่ดาวิดถูกบังคับให้ต้องหนีออกจากบ้านของตนเอง และไปหลบซ่อนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เพียงแต่ในครั้งนี้เขาไม่ใช่คนที่ไร้ความผิดอีกต่อไป การกบฏนี้จบลงด้วยความตายของลูกชายของดาวิด ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เขาใจสลาย และก็เป็นอีกครั้งที่เขาคร่ำครวญให้กับคนที่พยายามจะฆ่าเขาเอง เมื่อวันสุดท้ายของดาวิดมาถึงนั้น เขาครองบัลลังก์อยู่ เขาเจ็บปวดจากผลลัพธ์อันน่าเศร้าทั้งหลายจากบาปของตน พระธรรมเล่มนี้จบลงด้วยบทสรุปอันยอดเยี่ยมที่เขียนจากเรื่องราวหลายๆเรื่อง ซึ่งไม่ได้ถูกเรียงไว้ตามช่วงเวลา แต่เรียบเรียงไว้ในรูปแบบทางวรรณกรรมอันยอดเยี่ยมที่สมมาตรกัน เรื่องราวคู่ที่อยู่ด้านนอกนั้นมาจากช่วงเวลาแรกๆที่ดาวิดครองบัลลังก์เปรียบเทียบระหว่างความผิดพลาดของซาอูลและดาวิด และการที่ทั้งคู่ทำร้ายคนอื่นๆผ่านทางการตัดสินใจอันผิดพลาดของตน เรื่องคู่ที่อยู่ด้านในนั้นเกี่ยวกับดาวิดและกลุ่มทหารกล้าของเขาที่ออกไปสู้รบกับชาวฟิลิสเตีย ที่น่าสนใจคือในทั้งสองส่วนนี้ล้วนมีเรื่องความอ่อนแอของดาวิดในสนามรบปรากฏอยู่ ในบทนี้เรากลับได้เห็นดาวิดผู้เปราะบางและต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ ตรงกันข้ามกับดาวิดผู้เปี่ยมไปด้วยชัยชนะในบทที่ 1-9 ตรงกลางของช่วงสุดท้ายนี้มีบทกลอน2บทที่ทำหน้าที่เหมือนบันทึกช่วยจำ ดาวิดใคร่ครวญถึงชีวิตที่ผ่านมาและจดจำช่วงเวลาที่พระคุณของพระเจ้าช่วยกู้เขาจากอันตรายต่างๆ และเขาเห็นว่าช่วงเวลาเหล่านี้แหละคือช่วงเวลาที่พระเจ้าสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาแห่งพันธสัญญาที่พระองค์ทำกับเขาและครอบครัวของเขา กลอนทั้งสองบทนี้สรุปด้วยการมองกลับไปที่ความหวังของพระเจ้าถึงกษัตริย์ที่จะมาในอนาคตผู้จะสถาปนาอาณาจักรนิรันดร์ขึ้นกลอนเหล่านี้และพระสัญญาของพระเจ้าล้วนเชื่อมโยงกลับไปยังบทเพลงของฮันนาที่อยู่ในตอนแรกสุด วลีสำคัญเหล่านี้ที่ปรากฏในตอนต้นตอนกลางและตอนท้ายของพระธรรมนี้นำเราไปยังเนื้อหาสำคัญ แม้ว่าซาอูลและดาวิดจะมีความชั่วร้ายแต่พระเจ้าก็ยังทำกิจของพระองค์อยู่ยังคงขับเคลื่อนแผนการแห่งการไถ่ของพระองค์ไปข้างหน้า และพระเจ้าต่อต้านความหยิ่งจองหองของดาวิดกับซาอูล แต่เมื่อดาวิดถ่อมใจลง พระองค์ก็ยกเขาขึ้น และความหวังในอนาคตที่พระธรรมเล่มนี้กล่าวถึงก็ไปไกลกว่าตัวของดาวิด นี่เป็นความหวังที่มองไปยังกษัตริย์เมสสิยาในอนาคต ผู้ที่วันหนึ่งจะนำเอาอาณาจักรของพระเจ้า และพระพรมายังบรรดาประชาชาติ และนั่นคือสาระหลักของพระธรรมซามูเอล